ต่อ12
ออกออกออก
เปลี่ยนทรง โอ้นะครับช็อตนี้ครับ สมศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ จน1
จ้าชะ
7
ว่าไงใครหนู
พร้อม7 3จนหนึ่งได้แต้ม
ไปน้องไป เรียบร้อย
ดี ชัยชนะเป็นทางของเจ้าหนึ่งนะครับนี่ครับผมมีไม้สดๆนะครับผมเจ้าตัว วลีเด็ดของเขาเลยนะครับแม่โอ้โหนี่ครับผมน้ำใจนะครับ
บางชัน บางชัน
มีไหมสดๆขอเจอหน่อย มีสดก็นี่ไหม มาปะทะกันหน่อยมา
เอ้ยมันต้องมาใหญ่ไหม